สวัสดีค่ะ พบกับ DeedaPachim กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราก็จะมาแชร์วิธีการทำเมนูอาหารทานเล่นกันนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะก็จะเป็นเมนูนักเก็ตไก่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะขั้นแรกค่ะเราก็จะนำเนื้อไก่นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำ เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะใส่ตามลงไปค่ะก็จะเป็นกระเทียมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ พริกไทยป่น พริกปาปริก้าค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ เห็นไหมคะว่าวิธีการทำง่ายมากๆใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นค่ะแล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ปั่นให้เนื้อไก่ละเอียดเลยนะคะตรงนี้ พอเราปั่นจนเนื้อไก่ละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมาเทใส่ชามผสมกันค่ะ แล้วเราก็จะนวดเนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ พอเรานวดเนื้อไก่จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั้นกันค่ะวิธีการง่ายๆค่ะก็นำช้อนนะคะมาตัก เนื้อไก่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เราก็จะทำเป็นวงกลมก่อนนะคะแล้วแต่ว่าจะทำเป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำเป็น สี่เหลี่ยม แล้วเราก็จะนำมาคลุกแป้งกันนะคะ แล้วก็นำไปชุบไข่ค่ะ แล้วก็ ชุบเกล็ดขนมปังนะคะ เราก็จะได้นักเก็ตแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ วิธีการทอดนะคะเราก็จะรอน้ำมันจนเดือดนะคะแล้วเราก็จะเบาเป็นไฟกลางค่ะ ค่ะพอเราทอดจนนักเก็ตเริ่มสุกนะคะแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะเดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเก็ตไก่ของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ รสชาติของนักเก็ตไก่ของเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีรสชาติกลมกล่อมมากๆ แล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆของพริกไทย แล้วก็พริกปาปริก้าที่เราใส่ลงไปนะคะ สำหรับขนาดนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ จะปั้นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบได้เลยค่ะ แต่สำหรับ DeedaPachim ค่ะ ขอชิ้นใหญ่ๆค่ะ เต็มปากเต็มคำดีค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ หากใครถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง DeedaPachim ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
DeedaPachim